สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ มาพบกับเราพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวในทุกๆวันค่ะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำกระดูกหมูทอดน้ำปลากันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายวัตถุดิบก็น้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมหมักกระดูกหมูกันก่อนค่ะ วันนี้เราใช้กระดูกหมู เจ็ดร้อย กรัม ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วเราจะปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ชูรสเล็กน้อยประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราจะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเราจะเติมแป้งทอดกรอบลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนวดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบนิดหน่อยแบบนี้นะคะ จะทำให้กระดูกหมูของเราเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทอดออกมาก็จะสวยน่ากินด้วยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆใส่น้ำมันนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ นำกระดูกหมูลงทอดนะคะ ในขณะที่เอาลงทอดนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ช้อนหรือตะหลิวนะคะ เกลี่ยให้กระจายทั่วกันแบบนี้ค่ะ จะทำให้หมูนะคะไม่กอดกันเป็นก้อนนะคะ จะได้สุกทั่วกันง่ายๆค่ะ จากนั้นเราจะทอดทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ จนกะว่าแป้งนะคะ เกาะตัวหมูดีแล้วค่ะ เราก็จะค่อยๆคนนะคะ ให้ความร้อนเนี่ยกระจายทั่วๆกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ หมั่นคนทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกระดูกหมูใกล้จะสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาเติมกระเทียมสับลงไปนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ พอใส่กระเทียมจนหมดแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้ตะหลิวเนี่ยคนกระเทียมนะคะ ให้กระจายค่ะ แล้วให้เพื่อนๆหมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ เราจะทอดจนกว่ากระเทียมจะเหลืองกรอบดีนะคะ พอทอดจนกระเทียมเหลืองได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ปิดแก๊สค่ะ แล้วตักหมูพร้อมกับกระเทียมนะคะ ตักพักไว้สะเด็ดน้ำมันแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกหมูทอดน้ำปลานะคะ สูตรนี้จะไม่เค็มจัดค่ะ อร่อยรสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีความหอมกระเทียมค่ะ เพื่อนๆสามารถเสริมด้วยพริกขี้หนูนะคะ ลงไปคลุกในน้ำมันค่ะ แล้วก็นำมาโรยนะคะ กินด้วยกันเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และจะได้ไม่พลาดคลิปของเราที่จะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ